ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 15 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด 5 กับ 8 ฟัน 5 เจาะ 53 54 83 84 86 เม็ดเดียว 59 ชุด 3 ตัว 259 351 และ 682 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 6 ฟัน 4 เจาะ 42 43 62 63 65 เม็ดเดียว 48 ชุด 3 ตัว 748 042 และ 367 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด 0 กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 02 03 04 12 13 เม็ดเดียว 17 ชุด 3 ตัว 617 920 และ 412 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ